ช่วง peak เหรอฮะ น่าจะเป็นช่วงโควิดรอบที่สองซึ่งเรียกว่าหมวดของสินค้าเราค่อนข้างแตกต่างจากที่อื่นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลวดลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพแล้วก็ราคา มาที่เดียวเหมือน one stop service สำหรับคนที่ทำงานอยู่ในหมวดของร้านอาหาร วิชัย โพธิ์โลหะกุลนะฮะ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทจำกัดเมกามานะ หรือในนามของ Mana Outlet ครบเซ็ตเครื่องครัวครับผม แต่เดิมที่นี่นะฮะเป็นโรงงานผลิตเครื่องครัวอลูมิเนียมดำเนินกิจการมาประมาณ สี่สิบ ปี ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเราก็มองแล้วว่าโรงงานเราคงสู้ไม่ไหว เราก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็นหน้าร้านขายเครื่องครัว ก็เลยหยุดโรงงานแล้วก็มาปรับเปลี่ยนเป็น outlet เครื่องครัว ถ้าโดยรวมๆตั้งแต่ร้านเล็กๆด้านนอกที่เป็นลานจอดรถรวมแล้วประมาณ แปด ปีครับ ตัวโรงงานเนี่ยไอ้ที่เราตัดสินใจว่าจะหยุดเนี่ยจริงๆมันก่อนหน้านั้นพักใหญ่ๆแล้ว เราก็พยายามหาอะไรที่มาเนี่ยทดแทนเราแต่เดิมเป็นโรงงานแล้วเราไม่สามารถเติบโตได้อะไรได้เพราะเราไม่มีช่องทางจัดจำหน่ายเองเพราะในเรื่องของการตลาดเราต้องพึ่งคนอื่นเราต้องขายให้กับยี่ปั๊วเจ้าใหญ่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไป survey สำรวจตลาดเราก็มองแล้วว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ไม่มีเรื่องของการขายเองเราไม่รอดแน่นอนนะครับระหว่างนั้นในระหว่างการที่เราเนี่ยเริ่มปรับออนไลน์ของเราเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นระหว่างนั้นสองขาขาหนึ่งดีขึ้นอีกขาหนึ่งก็ยังทรงกับทรุดทรงกับทรุดเราก็เลยตัดสินใจว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปมันก็ไม่ work แน่ๆก็ตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีตัดสิ่งที่ไม่ดีทิ้ง ช่วง peak เหรอฮะน่าจะเป็นช่วงโควิดรอบที่สองกระแสตอนนั้นก็คือเหมือนอ่าเป็นไวรัลในออนไลน์ค้ามาแล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายรูปถ่ายอะไรซึ่งเรียกว่าหมวดของสินค้าเราค่อนข้างแตกต่างจากที่อื่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลวดลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพแล้วก็ราคาตรงที่สินค้าเรามีแต่ของใหม่ๆคุณภาพดีๆแล้วก็ในราคาที่อยู่ใน outlet สามารถจับต้องได้คือสินค้าหลายๆหลายๆตัวถ้าไปขึ้นห้างเนี่ยราคามันจะต่างกันถึง สามสี่ เท่าครับ gap ตั้งแต่หลัก ยี่สิบ บาทถึงหลักพันก็มีครับพอลูกค้ามาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมาที่นี่แล้วโอเคคุ้มค่ากับการได้มาซื้อสินค้าที่นี่ ตอนที่มีกระแสเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ากระแสเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้อง drop ลงหายไปเราก็คือปรับเปลี่ยนในรูปแบบของเนี่ยฮะการดูแลการให้บริการการให้ข้อมูลสร้างความน่าเชื่อถือในเรื่องของคุณภาพและบริการแล้วก็ในเรื่องของการซื่อสัตย์ต่อลูกค้าเนี่ยฮะเรื่องของคุณภาพสินค้าและการรับประกันลูกค้าเรามีให้ครบหมดออนไลน์ตอนนี้เราก็จะมีไลฟ์บนเพจของ Mana Outlet ครับผมซึ่งตอนนี้มีผู้ติดตามถึง สามแสน กว่าตอนนี้ในแต่ละไลฟ์เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ต่อหนึ่งไลฟ์ในแง่ของออเดอร์ก็ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจประมาณหนึ่งก็อยู่ประมาณวันละ สองถึงสามร้อย ออเดอร์ก็จะมีไลฟ์แล้วก็มีทำคอนเทนต์สร้างการเข้าถึงหรือว่าเป็นการโปรโมทให้ทุกคนได้มาเห็นได้มารู้จักเราว่าทำอะไรอยู่บ้างเรามีสินค้าแบบไหนบ้างแล้วก็เรามีบริการยังไงบ้างแล้วก็ผลตอบรับ feedback จากลูกค้าของเราเป็นยังไงบ้าง คนที่ทำงานอยู่ในหมวดของของร้านอาหารของเครื่องครัวเราเราเรียกว่ามีสินค้าเซิร์ฟตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการได้ถ้าเป็นในเรื่องของหมวดวัตถุดิบก็คือจะมีเป็นทั้งสแตนเลสทั้งเซรามิกทั้งแก้วทั้งอลูมิเนียมทั้งงานเคลือบถ้าในส่วนของฟังก์ชันก็คือจะมีทั้งหม้อกระทะจานชามแก้วน้ำอะไรที่เกี่ยวกับหมวดเครื่องครัวเรามีครบหมดครับมาที่เดียวเหมือน one stop service สำหรับคนที่ทำงานอยู่ในหมวดของของร้านอาหาร ต้องมีความตั้งใจแล้วก็ต้องมีความดื้อต้องมีความดื้อคือ ต้องไม่กลัวปัญหานะฮะบางทีเจอปัญหาต้องดื้อต้องคิดว่าเฮ้ยปัญหาตรงนี้เราต้องหาทางแก้บางทีแก้ไปหนึ่งอาจจะยังแก้ไม่ได้ก็ต้องแก้ครั้งที่สองครั้งที่สามมันไม่มีธุรกิจไหนที่เริ่มต้นแล้วคุณประสบความสำเร็จได้เลยมันผ่านความลำบากแล้วก็มันต้องเจอปัญหาแน่นอนณจุดเริ่มต้นปัญหาก็ยิ่งเยอะของเราทุกวันนี้เองเราก็ยังเจอปัญหาอยู่ทุกวันแต่เพียงแต่มองปัญหาแบบไหนนะครับถ้าคุณเจอปัญหาแล้วคุณแค่เริ่มแก้แล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเคคุณก็ยอมแล้วก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จผมจะพูดคุยกับทางทีมงานเสมอว่าให้ทดลองสิ่งใหม่ๆนะฮะให้พยายามลองนะครับสิบครั้งสำเร็จแค่ครั้งสองครั้งถือว่าประสบความสำเร็จแล้วเพราะแปดครั้งที่มันสมมติมันเจอปัญหาที่มันแก้ไม่ได้จริงๆเราเริ่มปุ๊บมันยังไม่บาดเจ็บไม่เดือดร้อนอะไรมากมายเราก็ตัดสินใจหยุดเปลี่ยนแต่ถ้าหนึ่งครั้งสองครั้งที่คุณเจอปัญหาแล้วคุณแก้แล้วสำเร็จแล้วมันประสบความสำเร็จมันมากกว่าผลสิบครั้งที่ล้มเหลวเยอะครับ